จังหวัดสระแก้ว ชาวบ้านเฝ้าระวัง ผู้สื่อข่าวรายงาน พ่อเมืองสระแก้วแจ้งเตือน ประชาชนที่อยู่บริเวณริมคลองพระสะทึง ผู้สื่อข่าวรายงาน ฝนตกในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจุด นายเอกภพ โสภณ นายอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ได้รายงานสถานการณ์น้ำท่วมดังกล่าว ไปยังนายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หลังพบว่ามีปริมาณน้ำฝนในรอบวันที่ผ่านมา ณ จุดวัดปริมาณน้ำฝนเป็นจำนวนมาก ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมถนนทางหลวงสระแก้วจันทบุรี ตั้งแต่ช่วงค่ำวานที่ผ่านมา โดยน้ำยังคงท่วมผิวการจราจรทั้งสองฝั่ง เป็นระยะทางประมาณ สามร้อย เมตร บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ต่ำ ปริมาณ สามถึงสี่ ครัวเรือน ส่วนสถานการณ์น้ำในลำคลองสายหลัก ในพื้นที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น และน้ำไหลเชี่ยวตลอดเวลาค่ะ ทั้งนี้นายเอกภพ โสภณ นายอำเภอเมือง และปภ.จังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ได้แจ้งเตือนไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ระมัดระวังสถานการณ์น้ำท่วม และไม่ให้เด็กและเยาวชนลงไปเล่นน้ำตามลำคลองต่างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่มิคาดคิด และแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่า บริเวณสะพานข้ามคลองพระสะทึง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มุ่งหน้าออกถนน สามห้าเก้า เขาหินซ้อน ฉะเชิงเทรา บริเวณสะพานข้ามคลองพระสะทึง มีปริมาณน้ำสูงมาก ทางด้านนายสุรศักดิ์ นึกเว้น ชาวบ้านเนินผาสุก เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ปีนี้น้ำมาเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมา แต่ไม่ได้รับการแจ้งเตือน ทำให้การขนย้ายเก็บข้าวของไม่ทัน และคืนนี้ทั้งคืนยังคงเฝ้าระวัง เพราะได้รับการแจ้งเตือนมาว่า มีการปล่อยน้ำก่อนหน้านี้ปริมาณมาก ห้าถึงหก แสนลูกบาศก์เมตร ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นจริงเยี่ยงนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอน ถ้าฝนหรือพายุไม่เข้ามาเติมในพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันสองวันนี้น่าจะพ้นวิกฤตนี้ได้ แต่ก็มีความพร้อมในการที่จะขนย้ายสิ่งของ ถ้าเกิดสถานการณ์น้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือฝนตกมาค่ำคืนนี้และต่อเนื่องอีก สองสาม วัน ก็น่าจะเป็นห่วง ก็ฝากเตือนชาวบ้านที่อยู่บริเวณคลองพระสะทึงเช่นเดียวกับตน ต้องเฝ้าระวัง มองสายน้ำในคลองพระสะทึงเช่นกัน นิวยี่สิบสี่ ยุทธนาพึ่งน้อย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน